ในปัจจุบัน โลกของเราถูกปกคลุมไปด้วยเมืองมากมาย เมืองที่เป็นศูนย์รวมของผู้คนและความเจริญ แต่บนโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป เพราะเมื่อมีการเริ่มต้นก็ย่อมมีจุดจบเสมอ มีเมืองไม่น้อยที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่วันนี้เมืองเหล่านั้นกลับล่มสลาย ถูกทอดทิ้งอย่างไม่มีใครคาดคิด ว่าแต่จะมีเมืองไหนบ้าง กดไลค์ กด Subscribe แล้วไปดูกันเลยครับ 1. คาทาฮูยุก ถ้ามีใครบอกคุณว่าเมื่อเกือบ 9,000 ปีก่อน มนุษย์เคยสร้างเมืองที่มีคนอยู่ร่วมกันเป็นหมื่นคน โดยไม่มีถนน ไม่มีพระราชวัง ไม่มีชนชั้นปกครองชัดเจน คุณอาจคิดว่านี่คือเรื่องแต่ง แต่เมืองแบบนั้นมีอยู่จริง และชื่อของมันคือคาทารูยุก เมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือประเทศตุรกี และถือเป็นหนึ่งในเมืองยุคหินใหม่ที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ เมืองนี้เริ่มก่อตัวราว 7,500 ปีก่อนคริสตกาล ในยุคที่มนุษย์เพิ่งเริ่มทำเกษตร และตั้งถิ่นฐานถาวร แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนใครคือ ไม่มีถนนเลยแม้แต่เส้นเดียว บ้านถูกสร้างติดกันแน่นเหมือนรังผึ้ง การเข้าออกต้องปีนขึ้นหลังคา แล้วลงผ่านช่องเพดานทำให้หลังคากลายเป็นทั้งถนน และพื้นที่สาธารณะ ภายในบ้านมีภาพวาดสัตว์และสัญลักษณ์ลึกลับ และมีการฝังศพคนในครอบครัวไว้ใต้พื้นบ้าน แสดงมุมมองต่อความตายที่ผสานกับชีวิต ในช่วงรุ่งเรืองมีประชากรราว 8,000 ถึง 10,000 คน และเป็นศูนย์กลางการค้า มีหลักฐานการแลกเปลี่ยนออบซิเดียน และวัตถุจากแดนไกล แต่สุดท้ายเมืองกลับถูกทิ้งร้างอย่างเงียบงัน ไม่มีร่องรอยสงครามหรือการทำลาย สาเหตุยังเป็นปริศนา อาจเกี่ยวกับสภาพอากาศ ทรัพยากร สุขอนามัย หรือการเปลี่ยนเส้นทางการค้า คาเทาฮูยุกจึงเป็นเมืองโบราณที่ยิ่งใหญ่ แต่หายไปโดยไม่ทิ้งคำตอบที่ชัดเจน ให้มนุษย์ยุคหลังจนถึงวันนี้
2. เมืองโดลาวีรากลางทะเลทรายที่แทบไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่ในวันนี้ เคยมีเมืองหนึ่งที่ผู้คนสามารถกักเก็บน้ำได้ทุกหยด และใช้มันเลี้ยงชีวิตทั้งเมืองมานานนับพันปี เมืองแห่งนี้คือโดลาวีรา เมืองท่าโบราณอายุราว 5,000 ปี แห่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ตั้งอยู่กลางพื้นที่แห้งแล้งของรัฐคุชราตประเทศอินเดีย สิ่งแรกที่ทำให้ทุกคนทึ่ง คือระบบจัดการน้ำ เมืองนี้ไม่มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านตลอดปี แต่กลับมีอ่างเก็บน้ำขนาดมหึมาหลายแห่ง เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย รับน้ำฝน น้ำหลากและน้ำใต้ดิน ทุกหยดถูกเก็บ ใช้ และกระจายอย่างเป็นระบบ จนเมืองนี้สามารถอยู่รอดได้ในพื้นที่ที่แห้งแล้งสุดๆ มันเคยเป็นเมืองท่าค้าขายสำคัญ เชื่อมโยงผู้คนในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเข้ากับดินแดนอื่น ผู้คนที่นี่ไม่โดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าในโลกโบราณ แต่แล้วเมืองที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ก็เริ่มเจอศัตรูที่รับมือยากที่สุด สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ฝนที่ลดลง แหล่งน้ำเริ่มแห้ง เครือข่ายการค้าค่อยๆเสื่อม สุดท้ายเมืองก็ค่อยๆถูกทิ้งร้าง ผู้คนค่อยๆจากไป ทิ้งเมืองกลางทะเลทรายไว้อย่างเงียบงัน 3. เมืองชิเชนอิตซา ถ้าคุณเคยเห็นภาพพีระมิดขั้นบันไดสูงตระหง่านกลางป่าดิบ และคิดว่านี่คือแค่โบราณสถานสวยๆแห่งหนึ่ง เรื่องของเมืองนี้อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ เพราะชิเชนอิตซาเคยเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญที่สุดของอารยธรรมมายา เมืองนี้เริ่มรุ่งเรืองราวคริสตศตวรรษที่ 7-10 และกลายเป็นศูนย์กลางทางการเมือง ศาสนา และการค้าของคาบสมุทรยูคาทาน สิ่งแรกที่ทำให้ผู้คนตะลึง คือสถาปัตยกรรมอันแม่นยำ โดยเฉพาะพีระมิดเอลกัสติโย ที่ถูกออกแบบให้เกิดเงางูเลื้อยบนบันไดในวันวิสุวัตราวกับอาคารทั้งหลังสื่อสารกับจักรวาล ที่นี่มีหอดูดาว สนามบอลและแท่นบูชายัญ สะท้อนว่าศาสนา การเมือง และชีวิตประจำวันเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น มันเคยเต็มไปด้วยนักบวช นักรบ พ่อค้า และพิธีกรรมที่บูชาเทพงูขนนกคูคูลคาน แต่เมืองที่ยิ่งใหญ่นี้กลับค่อยๆ เสื่อมอำนาจและถูกละทิ้ง โดยไม่มีหลักฐานการถูกทำลายอย่างรุนแรง นักวิชาการเสนอหลายทฤษฎี ทั้งภัยแล้งรุนแรง ความขัดแย้งทางการเมือง มันค่อยถูกละทิ้ง ผู้คนอพยพออกไปหาแหล่งทรัพยากรใหม่ ปล่อยให้วิหาร พีระมิด ยืนเงียบอยู่ท่ามกลางป่าดงดิบหลายร้อยปี จนกระทั่งถูกค้นพบอีกครั้ง 4. เมืองเพตรา ถ้ามีเมืองโบราณสักแห่งที่การเดินเข้าไปครั้งแรกทำให้คนรู้สึกเหมือนกำลังเปิดประตูสู่โลกที่ถูกซ่อนเอาไว้หลายร้อยปี เมืองนั้นต้องเป็นเพตรา เมืองหินสีชมพูแห่งจอร์แดน ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น แต่ถูกแกะสลักออกมาจากหน้าผาทั้งลูกกลางทะเลทราย และเคยยิ่งใหญ่จนใครก็ต้องผ่านที่นี่ เพตราเริ่มต้นจากการเป็นเมืองของชาวนาบาเทียนราวศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล ตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเส้นทางการค้าในทะเลทราย ทำให้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าเครื่องหอม เครื่องเทศ และอัญมณีที่มั่งคั่งอย่างรวดเร็ว แม้อยู่กลางทะเลทราย เมืองนี้ก็ไม่เคยขาดน้ำ เพราะชาวนาบาเทียนพัฒนาระบบจัดการน้ำอัจฉริยะ ถังคลอง อุโมงค์ และถังเก็บน้ำฝน อย่างไรก็ตาม เมื่อเส้นทางการค้าเปลี่ยนจากคาราวานเป็นการเดินเรือ เมืองก็เริ่มสูญเสียความสำคัญทางเศรษฐกิจ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ 4-6 ทำลายระบบน้ำและโครงสร้างสำคัญ ซ้ำเติมความเสื่อมถอย ผู้คนค่อยๆอพยพออกไป ถูกลืมไปหลายร้อยปี จนถูกค้นพบอีกครั้งในปี 1812 และกลายเป็นหนึ่งในเมืองโบราณที่โลกต้องตะลึงจนถึงวันนี้
5. เมืองคโนสซอส ถ้ามีสถานที่สักแห่งที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างตำนานกับประวัติศาสตร์แทบจะทับซ้อนกันพอดี สถานที่นั้นต้องมีชื่อว่าคโนสซอส เมืองโบราณบนเกาะครีตที่เคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมมิโนอัน หนึ่งในอารยธรรมยุโรปที่เก่าแก่ที่สุด เมืองนี้เริ่มรุ่งเรืองราว 2,000 ปีก่อนคริสตกาล และเติบโตจนกลายเป็นศูนย์กลางการค้า การเมือง และวัฒนธรรมของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ผู้คนที่นี่ไม่ได้สร้างเมืองแบบหยาบๆ แต่สร้างพระราชวังขนาดมหึมา ที่มีห้องมากกว่าพันห้อง เชื่อมต่อกันซับซ้อน จึงถูกเชื่อมโยงกับตำนานเขาวงกตและมิโนทอร์ แม้ตำนานจะถูกแต่งเติมภายหลัง แต่โครงสร้างที่ซ้อนทับกันก็ทำให้หลายคนเชื่อว่า เรื่องเล่าเหล่านี้อาจมีเค้าความจริง ชาวมิโนอันเป็นสังคมรักสันติ แต่ความรุ่งเรืองนี้เริ่มสั่นคลอนจากเหตุการณ์ใหญ่ที่ยังถกเถียงกันอยู่ บางทฤษฎีชี้ไปที่การระเบิดของภูเขาไฟซานโตรินีที่สร้างคลื่นยักษ์และแรงสั่นสะเทือนมหาศาล และอีกแนวคิดมองว่าคโนสซอสถูกแทนที่โดยชาวไมซีเนียนจากแผ่นดินใหญ่กรีซ สุดท้ายเมืองไม่ได้พังทลายฉับพลัน แต่ค่อยๆถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงซากวังและตำนานที่ยังถูกเล่าขานมาจนถึงวันนี้
6. เมืองโมเฮนโจดาโร ในยุคที่หลายพื้นที่ของโลกยังใช้ชีวิตแบบกระจัดกระจาย มีเมืองหนึ่งที่วางผังเหมือนวาดด้วยไม้บรรทัด ทุกอย่างถูกจัดการอย่างเป็นระบบ เมืองนั้นชื่อว่าโมเฮนโจดาโร ตั้งอยู่ริมลุ่มแม่น้ำสินธุ ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือประเทศปากีสถาน เมืองนี้เริ่มก่อตัวราว 2,600 ปีก่อนคริสตกาล และกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางที่ใหญ่และก้าวหน้าที่สุดของอารยธรรมสินธุ สิ่งแรกที่ทำให้นักโบราณคดีตะลึงคือ ผังเมืองแบบตาราง ถนนตัดกันเป็นมุมฉาก บ้านเรือนเรียงตัวเป็นระเบียบ ราวกับผ่านการวางแผนจากวิศวกรยุคใหม่ ไม่ใช่เมืองโบราณ ที่นี่เคยมีประชากรหลายหมื่นคน และเป็นศูนย์กลางสำคัญของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ มีการค้าขายไกลถึงเมโสโปเตเมีย ใช้ตราประทับ ระบบชั่งตวง และมาตรฐานเดียวกันทั้งเมือง ระบบระบายน้ำและสุขาภิบาลล้ำหน้าจนหาได้ยากในยุคเดียวกัน แต่เมืองที่ดูสมบูรณ์แบบแห่งนี้กลับค่อยๆเสื่อมลง และถูกทิ้งร้างอย่างเงียบงัน ไม่มีหลักฐานของสงครามใหญ่หรือการถูกทำลายอย่างรุนแรง ทฤษฎีเกี่ยวกับจุดศพมีมากมาย ตั้งแต่แม่น้ำเปลี่ยนทิศ น้ำท่วม ภัยแล้ง โรคระบาด ไปจนถึงการล่มสลายของการค้า แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบใดที่อธิบายได้ครบถ้วนเลย 7. มาชูปิกชู
เมืองโบราณที่ดูเหมือนถูกซ่อนเอาไว้โดยภูเขา เมฆและกาลเวลา เมืองนี้คือมาชูปิกชู ถูกสร้างขึ้นราวคริสตศตวรรษที่ 15 ในช่วงที่จักรวรรดิอินคากำลังรุ่งเรืองที่สุด เมืองนี้ตั้งอยู่บนสันเขาสูงกว่า 2,400 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชันและป่าดิบเขา มันประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมหินที่ประกบกันแน่นสนิทโดยไม่ใช้ปูน แต่แข็งแรงจนทนแผ่นดินไหวได้ดี เมืองทั้งเมืองถูกออกแบบให้สอดคล้องกับดวงอาทิตย์ ภูเขา และธรรมชาติรอบตัว ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของภูมิประเทศ แม้ตั้งอยู่บนเขาสูง อินคาก็สร้างระบบจัดการน้ำและขั้นบันไดเกษตรกรรมอย่างชาญฉลาด ส่งน้ำจากภูเขาและป้องกันดินถล่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักประวัติศาสตร์ยังถกเถียงกันว่า เมืองนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ประทับของจักรพรรดิ ศูนย์พิธีกรรม หรือสถานฝึกนักบวช แต่ชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่เมืองชุมชนขนาดใหญ่ทั่วไป แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อจักรวรรดิอินคาล่มสลายจากการรุกรานของสเปน โรคระบาด และสงคราม ผู้คนละทิ้งเมืองอย่างกระทันหัน เมืองนี้หายไปจากโลกภายนอกนานกว่า 300 ปี จนกระทั่งปี 1911 ก็ได้ค้นพบมันอีกครั้ง เป็นยังไงครับ เมืองที่เราได้เห็นไปทั้งหมด อาจเหลือเพียงซากหิน แต่มันกำลังเตือนเราว่าไม่มีสิ่งใดยั่งยืนตลอดไป ไม่ว่าอารยธรรมจะรุ่งเรืองเพียงใด หากวันหนึ่งสมดุลพังลง จุดจบก็อาจมาเยือนโดยไม่ทันตั้งตัว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe รอติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ